อ่ะสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ สุริยันต์เล็ก พอยิ่งครับ
สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง
ครับผม
ไม่ใช้อบตกับพีหรอ
อันเป็นท่านรองอธิบดีกรมโยธาของลูกพี่ครับครับผมช่วยช่วยสนับสนุนครับ
อ๋อ อ๋อใช้สีเสื้อนี้ดีกว่า
ครับผม
เรามาซ้อมที่นี่ได้ยังไงเราอยู่มหาสารคามไม่เหรอ
ครับผม
มาซ้อมซะไกลเลย
ครับ ก็น้าสอน ลูก ลูก ลูกพี่เขาไม่ว่างครับ ก็เลยน้า น้า น้าสอนให้มาซ้อมที่นี่ครับ ครับผม
อ๋อเขาสนิทกับพี่ตู่เหรอ
ครับผมก็ส
จะรู้จักกันเนาะ
รู้จักกัน
ครับผมรู้จักกันครับ
มาอยู่ที่นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
มา
ก็ ก็หลายเดือนอยู่ครับ แต่ขึ้นมาแล้วไม่ได้ชกครับ
ต่อยไป ต่อยไฟเดียว
ครับผม ได้ มาได้ต่อยไฟต์เดียวครับ
อ๋อเป็นไงมาซ้อมที่นี่
ครับ ก็ดีครับ ครับผม
มันแตกต่างจากที่เก่าที่อบตกัมพีแตกต่างกับ พี เค ยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็ ก็เป็นยังไงล่ะ <chuckles> ก็แตกต่างครับ ก็
แต่
มันสอนคนละรูปแบบกันครับครับผม
เหรออ๋อ
ครับผมเทคนิค
พีเคสอนยังไง พี เค
ครับผม
พี เคสอนยังไง
ก็สอน ก็สอนดีครับก็
ครับ
ก็ ก็ของเขาก็ ก็มีลูกเสริมลูกอะไรเรื่อย ๆ ขึ้นครับ
อ่าที่นี่ล่ะ
ครับ ก็ ก็เหมือนครับก็มีลูกแปลกขึ้นมาอีกครับครับ
เหมือนกันเหรอแต่ซ้อมหนักเหมือนกันนะ
ครับผม ซ้อมหนักครับ
อ๋ออูเนื้อตัวดีมากเลยอ่ะขนาดเพิ่งเข้ามาซ้อมได้เนี่ย
<chuckles> ครับผม
เพิ่งมาซ้อมได้กี่กี่วันละหลังโควิดรอบเนี้ย
มารอบนี้ซ้อมประมาณ ยี่สิบ วันได้ครับครับผม
โอ้นานนี่ทั้งที่ไม่มีรายการแต่ก็ซ้อมมาตลอด
ครับผม ครับผม ครับ ว่ามีรายการก็เริ่มซ้อมอยู่ที่บ้านก่อนครับ แล้วก็ค่อยขึ้นมาที่นี่ครับ ก็วอร์ม วอร์มที่บ้านก่อนขึ้นมาครับ
อ๋อ เออเราเป็นคนอำเภออะไรนะ
บรบือครับ
บรบือมหาสารคาม
ครับผม
เออเออมีรายการแล้วเหรอ
วันที่ เก้า นี้ครับ
เก้ากรกฎาคม
ครับผม
ที่กาญจนบุรีเจอใครนะ
ครับผม
เก้าหรือแปด
ครับ
ขึ้นไว้วันที่ เก้า เลยครับ
เก้าไหมเก้า
ครับผม
เจอกับ
ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองโอ้โหเก่าเลยเคยเห็นเขาต่อยไหมช่วงหลัง
ครับผม ครับผม ก็ดูเทปอยู่ครับครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็เก่งครับ ครับผม
เขาฝีมือจุกจิกเขามีเขามีอาวุธตรงไหนที่ทำให้เราหนักใจบ้าง
ครับผม เขาก็มีทุกลูกแหละครับ เขา ของเขาก็ เขาเป็นทุกลูกครับ ครับผม
หรอ
ครับ
แล้วลองต่อยยังไงอะตรงเนี้ย
ผมก็ตามสไตล์ผมเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม หมัดเคลี้ยงควาย
ครับผม
ทุบอย่างเดียว
ครับผม
เออแต่โหแต่โหดมากนะหมัดของสุริยันเล็กนี่โหดมาก
ครับ
ฟอร์มหลังเป็นไงฟอร์มเรา
ก็ชนะน็อกแรมบองครับ ที่ช่องสามครับ
อ่าก่อนนั้นน่ะ
ก่อนนั้นน่าจะชนะ อั่น ชนะธงสยามครับ
ธงสยามวชิรยนต์
ครับผม
ก่อนนั้นอีกอะจำได้ไหม
น่าจำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอแต่ว่าฟอร์มดีนี่นะฟอร์มดีฟอร์มดีอยู่ก็ถือว่าข้ามมาต่อยสายศึกเพชรยินดี
ครับผม ครับผม ครับผม
เป็นครั้งแรก
ครับผม
เป็นไงบ้างมาต่อยสายศึกนี้คู่ชกเพียบเลยดิ
ครับ ครับผม ก็ขอบคุณครับที่ให้ผมมาต่อยในศึกนี้ครับ ครับผม
อ๋อแต่ว่าเอ่อของน้าทรงเราก็ยังต่อยอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ต่อยเหมือนเดิมครับ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็มาต่อยเพชรยินดีก่อนแล้วกัน
ครับผม
อ่าอ่าอ่าแล้วลูกพี่เรามามาเชียร์บ้างไหม
ก็มาครับ ครับผม
พี่อะไรนะ หัวหน้าค่ายอบตกัมพี
นาจินดาครับ
อ่า
นาจินดาครับ
มาเชียร์เหมือนเดิม
ครับผม
อืมอืมน้ำหนักปล่อยๆกิโลนะ
ประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่า ๆ นี่แหละครับ หกสิบเอ็ดนี่แหละครับครับผม
หกสิบกว่าแล้วร้อยยี่ยี่แปดนี่ต้องกิโลต้องลดประมาณกิโล
ประมาณ สองสาม โลนี่แหละครับ
สบายเนาะ
ครับผม
เออก็ลดประมาณนี้อยู่แล้วนักมวย
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ใหญ่ไปนะยี่แปดถ้างั้นนะต้องยี่หกนะ
ครับผม
เออไฟแรกเจอของใหญ่เลย
ครับ
ซื้อ
แต่เขาก็ไม่ได้สูงกว่าเราหรอก
ครับผมก็น่าจะ
ใช่ไหม
อาจจะสูงกว่านิดนึงอ่ะ
ไล่เลี่ยกันครับ
นิดนึงนิดนึงแต่เขาได้หนากว่า
ครับสูงกว่านิดหนึ่ง ครับผม
อ๋อสุริยะเล็กอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ ครับ
ยี่สิบสี่
ครับผม
เคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างไหมเนี่ย
เป็นแชมป์ของวันทรงชัยกับเอสวันครับ
เอสวันเหรอ
ครับผม
รุ่นไหน
แชมป์วันทรงชัยนี่ ร้อยยี่สิบหก ครับ แชมป์เอสวัน ร้อยสามสิบ ครับ
อ๋อแต่ว่าลุมพินีราชดำเนินยังไม่เคยได้ชิง
ครับผม ยังไม่เคยได้ชิงครับ
อ๋อก็รอโอกาส
ครับผม
นะถ้าชิงใหญ่รุ่นไหนยี่สิบหกหรือสามสิบยี่สิบหกอะเนาะ
ร้อยยี่สิบหก นี่แหละครับครับผม
ยี่สิบหกทำได้อยู่อ๋ออืมอืมเรามาอยู่นี่ตั้งแต่ก่อนพี่ตู่เสียปะ
ครับผม อยู่ก่อนพี่ตู่เสียครับครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วเอ่อฝันเห็นพี่ตู่บ้างไหม
ยังไม่ฝันเลยครับมาครั้งนี้
อ๋ออ๋อ
ครับผม
เขาถูกหวย
ดีแล้วใช่ไหม
เขา
<chuckles>
เขาถูกหวยถูกเขาบ้างไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
เขาถูกหวยกันถูกบ้างไหมเราอะ
ผมไม่รู้ครับ ไม่ได้ซื้อครับ
ไม่เคยซื้อเลย
ครับผม
สุริยะเล็กเห็นเพิ่งแต่งงานไม่นานมานี้ปะ
ครับผม ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับครับผม
อ๋อแล้วแล้วแล้วมีลูกมีอะไรยัง
ว่าจะคลอดเดือนสิงหาครับ
อ๋อแฟนกำลังคลอดอยู่
ครับผม ครับ
เฮ้ยเดือน
เป็น
รอคลอดเดือน
สิงหาอีกไม่นานนี่
ไม่นานเดือน
ครับผม
ก็เดือน
หน้าปะ
อีกเดือนหนึ่งครับผม
หน้าดิ
เดือนหน้าครับ
เดือนหน้า อ๋อแล้วแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นพ่อคนแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม
แบบมันมันมันรู้สึกว่ามีกำลังใจในการซ้อมอะไรไหม
ครับผม ครับผมก็มีกำลังใจอยู่ครับ
อ๋อแล้วอยากตั้งเป้าจะมีลูกกี่คน
<chuckles>
ยังไม่ได้คิด
ครับผม ไม่คิดครับ
แล้วมีมีเมียคนเดียว
ครับผม
พอเนาะ
พอนะ
พอแล้วครับ
พอพอ
อ๋อไม่ใช่เอกชุมพรนะมีหลายคนอ่ะ
<chuckles>
เขินเลยเขินเลย
ครับผม
อ้าวเจอเก๋าๆแบบนี้ในอดีตเคยเจอใครใครบ้างแบบศักดิ์สิทธิ์นี่แบบเก๋าๆแบบสไตล์คล้ายๆแบบเนี้ย
เคยเจอลูกนิมิตไหม
โอเคครับ
เออลูกนิมิตเก่าพอไหมล่ะ
ครับผม
อ่าอ่าอ่าเหนียว
ครับ
เออเหนียวด้วย
ด้วย
ครับผม
หรือใครอีกแต่สายทรงชัยแล้วก็เจอหมดแล้วนะพวกอภิวัตอะไรอย่างงี้นะ
ครับ ครับผม
เอออภิวัตอะไรพวกนี้เก่าๆทั้งนั้น
นี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ ร้อยหกสิบ นี่แหละครับ
สูงร้อยหกสิบปล่อยปล่อยหกสิบกว่าๆมันขึ้นมาไหม
ครับผม ครับผม หกสิบ กว่า
น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักอยู่คงเดิม ตลอด เลยครับ
ไม่โตแล้วเนาะ
ครับผม
ไม่โตแล้วไม่โตแล้ว
หน้าไม่โตแล้วครับ
อายุอายุเท่าไหร่นะยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ครับ
หกสิบกว่านี่เท่าไหร่หกสิบเอ็ดหรอหกสิบสอง
ครับ หกสิบเอ็ด นี่แหละครับ หกสิบเอ็ด
หก
ครับผม
ค่าตัวสูงสุดที่เคยได้เท่าไหร่
เคยได้ แสนเอ็ด ครับ
โอ้
ครับ
โอ้ไฟใครอ่ะ
ไปไหน
ต่อยใครล่ะ ผมก็จำไม่ได้ เคย ย ยั้ง ยั่งอยู่ อยู่แสนประมาณ สองสาม ไฟต์อยู่นะครับอยู่
อ๋อ
อ๋อ
แสน
ที่ไหนอะราชดำเนินเหรอ
รามหนึ่ง
ราชดำเนินครับ
แต่ว่าเราก็เคยได้อัดฉีดจากเสี่ยแขกด้วย
ครับ ก็ได้ครับ
อ๋อได้เคยได้เยอะเยอะสุดเท่าไหร่
ก็ได้ ได้ทองได้เงินนี่แหละครับ ครับผม
อ๋อเป็นแสนนะล่ะ
ครับผม
อ๋ออ่าอ่าอ่ะก็
อ้าวเจอกับศักดิ์สิทธิ์ว่าไงบ้าง
ครับ
วงนอกถ้าเขาทนความหนักความแรงไม่ไหวเขาเข้าในแน่
ครับผม
วงในนี่เอาตัวรอดยังไงดีหรือว่าตีสู้เลย
อา ก็ ตี สู้ ครับ
เอาเหรอ
อยู่ที่จังหวะนะแต่ว่าก็เน้นหมัดเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม อยู่ที่จังหวะครับ ครับผม ก็มีหมัดด้วย
คิดว่าต่อยหล่นไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะหล่นครับถ้า
ไอ้
ถ้ามี ช่องว่างครับผม
อ่า
ก็บอกพี่เขาเลยพี่สักสิบหมัดผมขอสักสองพอ
อ่าฝากอะไรถึงพี่ศักดิ์สิทธิ์หน่อย
ครับผมก็สู้กันเต็มที่ครับครับผม
โอเคอ่ะฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ครับวันที่เก้านี้ผมก็ชกครับที่ทูโฟยูครับก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจไว้ด้วยครับจะสู้เต็มที่ครับครับผม
ชัยชนะนี่ให้ลูกนะเพราะลูกพ่อเดินถัดไปนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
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 ดูสุริยันเล็กซ้อมครับ
ไป